ไหน นี่ทรงอะไรเนี่ย นี่ทาอะไรเนี่ยอ่ะเขาไม่ทายัง เขาไม่ทาพ่อยัง
ยัง
ไหนทาพ่อไหน
นั่งด้วย
อ่ะ
นั่งด้วย
อึ๊บ <laughs> ไหนพ่อทาแป้งพ่อยัง ทาแป้งยัง
ยัง
อ่ะทาแป้งทาแป้งให้พ่อหน่อยเร็ว
ทาแล้วไง
ไหน
กิน
ว้า
นะกิน นะกินหนูอยากเอาอันนี้
จอมป่วนจอมป่วนนะครับหนูนาทาแป้งให้แล้ววัน
ไม่ เอา นะ
มาทำให้
นี้
ไม่ล้างให้
ถ้าหนูขาวกว่าพ่อโจ๊กอีก
<laughs> ยิ้มหวาน
ต้องดู
หนึ่งสองสามยิ้มหวาน
ตอน
ไม่เอาข้าวล้างไว้ข้างนอก
หนูไม่เอาน้ำกัน
เออ
นะทาพ่อยังทาพ่อแป้งทาพ่อทาแป้งยัง
เออแหละเออ ยืนก่อนหน้า
นะทายัง นะถ่ายนะถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
ได้แล้ว
เอานะฮัลโหล
ดูดิครับอันนี้ขมิ้นครับหนูนา
ข้างหลัง ยืนข้างหลังนู้นนี่ลูกทางนู้น มะนาวยืนฝั่งนู้นเออ
ดูดินี่ครับนี่ครับนี่ครับจอมป่วนนะครับ <laughs> ทาแป้ง ค่ำคืนนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบาย